สวัสดีครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นที่หลายคนถามมาว่าญี่ปุ่นมีอะไรดีมั่งผมแนะนำว่าคิดว่าสินค้าที่ของญี่ปุ่นก็คือสินค้ามือสองคลิปนี้ก็เลยแนะนำกีตาร์มือสองจากญี่ปุ่นมาไทยนะครับผม ก็ปัจจุบันการหากีตาร์มือสองที่มีคุณภาพและราคาที่คุ้มค่านั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มนักดนตรีทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นการนำเข้ากีตาร์มือสองจากญี่ปุ่นมาไทยจึงกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากญี่ปุ่นมีชื่อเสียงในการผลิตและจำหน่ายเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพรวมถึงกีตาร์แบรนด์ชั้นนำระดับโลก ก็ข้อดีของการนำเข้ากีตาร์มือสองจากญี่ปุ่นก็คือ หนึ่ง มีคุณภาพที่ดีเยี่ยม สินค้าของญี่ปุ่นเขามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งว่าเขามีการบำรุงและรักษาอย่างดีทำให้สภาพของสินค้ามือสองเช่นกีตาร์เนี่ยยังคงใกล้เคียงกับของใหม่และมีราคาที่ถูกลงมากๆเนื่องจากค่าเงินความแตกต่างนะครับผมเช่นเขาซื้อสินค้ามือหนึ่งมาสามหมื่นอ่ะแต่ว่าเขาขายเขาอาจจะขายแค่หลัก สองพัน หรือ ห้าพัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะการเพราะว่าสินค้าที่เขาซื้อมามีราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับค่าเงินของเขาที่เขาได้เงินเดือนเป็นละแสนสองแสนอย่างเงี้ยทำให้สามหมื่นของเขาไม่แพงเลยและเขาก็เวลาในการเวลาที่เขาไม่ต้องการอ่ะเขาก็ต้องขายนะครับเพราะว่าของญี่ปุ่นอ่ะบางทีเขาทิ้งไม่ได้เพราะค่ากำจัดขยะน่าจะแพงกว่าการขายอีกเขาเลยเลือกที่จะขายในราคาที่ถูกก็นี่นะครับแล้วก็เนี่ยกระบวนการนำเข้ามาก็เริ่มต้นจากการหากีตาร์มือสองผ่านเว็บไซต์ชั้นนำอันนี้ผมแนะนำไปแล้วครับผมจะมีลิงก์ไว้ให้ประมาณ ห้าหก ลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ให้ครับผมแล้วก็สามารถนำเข้าได้กับเราได้เรามีบริการนำเข้ากีตาร์มือสองจากญี่ปุ่นนะครับและสินค้ามือสองอื่นๆก็จะมีทั้ง Japan Guitar ที่ไม่ต้องประมูล ยูฮู Japan Digimart นะครับผมอันนี้ผมทิ้งไว้ห้าลิงก์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาเพิ่มเพิ่มลิงก์ไว้ในเพิ่มลิงก์ร้านค้าไว้ในในเว็บเนี้ยเว็บนี้ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับท่านก็มาอัปเดตดูกันได้ตลอดเวลาแล้วก็ส่วนขั้นตอนการนำเข้ามาไทยก็นี่ครับแฟนเพจ Gelton Import แล้วก็ ไอ ดี Line แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ สำหรับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามแนะนำสินค้ามือสองที่น่าสนใจจากญี่ปุ่นในการส่งมาไทยสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ